สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำไส้กรอกผัดซอสมะเขือเทศนะคะ อย่างแรกเลยหั่นหัวหอมค่ะ จากนั้นก็มาหั่นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกก็ไส้กรอกปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่าเลือกที่ไม่มีชีสข้างในนะคะ อย่างแรกนะคะ เทน้ำมันลงบนกระทะค่ะ เราจะผัดหัวหอมก่อนนะคะ นี่เนาะ หัวหอมที่เราหั่นไว้นะคะนำมาผัด ผัดจนใสนะคะ ปรุงด้วยแค่ผงขมิ้นนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำสไตล์อิหร่านนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แทนเป็นเกลือก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใส่ขมิ้นสดก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่ประมาณ 1 ช้อนชาก็พอนะคะ แล้วก็ผัดไปนะคะ แล้วก็พอได้ที่แล้วก็นำมาพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะผัดไส้กรอกต่อเลยค่ะ ก็คือผัดให้ร้อนให้สุกนะคะ ก็ไม่ต้องผัดนานมากนะคะ ประมาณ 2 นาทีถึง 1 นาทีประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเขาสุกมาแล้วนะคะ ไส้กรอกก็เอามาพักไว้นะคะ จากนั้นนะคะ กระทะใบเดิมเติมน้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ อันนี้เป็นแบบว่ามะเขือเทศเข้มข้นนะคะ เป็นในกระป๋อง ถ้าไม่มีใส่ซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็เอาทุกอย่างมาผัดรวมกันค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เริ่มปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เกลือประมาณ 1 ช้อนชานะคะ พริกไทยถ้าชอบเผ็ดใส่เยอะได้นะคะ พริกไทยเนาะ พริกไทยก็ประมาณ 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นผงกระเทียมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใส่กระเทียมสดก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เนยค่ะ ผัดให้ละลายนะคะ แล้วก็ได้ที่แล้วเรียบร้อย ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทานคู่กับขนมปังนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ